ดวงของท่านจะเป็นอย่างไร ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ และการเสริมดวง รู้ไว้ก่อน รู้อย่างนี้ดีกว่านะครับ พบกับอาจารย์พาเทวดาไพ่ครับ
สวัสดีค่ะ
หรือหมอตาลครับ และก็อาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับ อาจารย์โจใช่เลยนะครับ วันนี้เราจะวิเคราะห์ดวงกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามนะครับ ไปรับชมกันเลย เริ่มต้นครับ คนวันอาทิตย์ครับ
เริ่มที่เรื่องงานนะคะ คนวันอาทิตย์ช่วงนี้การงานต้องระมัดระวัง การมีปากมีเสียง การทะเลาะเบาะแว้งกันกับหุ้นส่วน หรือลูกค้า การติดต่อสื่อสารต่างๆ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังรอบคอบนิดนึงนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำช่วงนี้ต้องระมัดระวังหัวหน้างาน
ครับ
คนใกล้ตัว การสื่อสารที่ผิด
ครับ
การเข้าใจกันผิดนะคะ
อ่า ระวังเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาด
สื่อสาร
มีปัญหาขัดแย้ง
ใช่ค่ะ
เรื่องเงินต่อเลยครับ
ไปกันต่อในส่วนของเรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้การเงินดีนะคะ มีความสุขแฮปปี้ไปกับการกินอาหารหรือว่าการทานบุฟเฟ่ต์นั่นเอง
อืม
เป็นการใช้เงินเกี่ยวกับส่วนเรื่องส่วนตัวเยอะ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามสัปดาห์นี้นะคะ ช่วงนี้การเงินถือว่าคล่องตัวดีค่ะ
อ่ารายจ่ายนะครับ จะหมดไปกับชาบูปิ้งย่างหมูกระทะนะฮะ
อืม
อ่ะต่อเลย
ค่ะในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ
ครับ
การเงินดีจนข้างบ้านน่ะแอบอิจฉานะเรียกได้ว่าเป็นคู่ครองที่สนับสนุนเรื่องการเงินการค้าการขายดีนะคะ
อืม ครับ
แต่ต้องระมัดระวังคนใส่ร้ายป้ายสีนิดนึงในช่วงนี้ในส่วนของคนโสดมีคนแอบชอบแอบดูแอบส่องแอบมองนะคะ
อ่า
อย่างไรก็ตามลองเอ่อเลือกหาคบอ่าเลือกหาคบดูได้นะคะในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้สุขภาพไม่มีอะไรที่น่ากังวล
ครับ เปิดใจกันดู อืม ครับอืม ครับ อ่า
เดินทางไปไหนแฮปปี้มีความสุข คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมีโอกาสหายขาดค่ะ
ครับ อ่ะ สุขภาพดีวันดีคืนนะครับ
ค่ะ ในส่วนของเรื่องโชคลาภที่ทุกคนรอคอยนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้โชคลาภไม่โดดเด่นเลยนะคะ
อืม
แถมไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกถึงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ การเดินทางไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังใช้สติรอบคอบนิดนึงนะคะ
อืม ครับ ครับผม
อย่าใจร้อน
ครับ เลขนำโชคคือ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดสอง ครับ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดสอง คือเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์นะครับ คนวันอาทิตย์ครับไปทำเสริม ทำบุญเสริมดวง หนึ่งเลยครับ ทำบุญโรงศพ ทำบุญผ้าห่อศพนะครับ แล้วก็ทำบุญในการไถ่ชีวิตครับ ช่วงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุ ดังนั้นเลยครับ การทำบุญตรงนี้ครับ จะเสริมดวงทำให้ท่านมีความสุขขึ้น พลังบุญตรงนี้จะเสริมให้พลังดวงของท่านดีวันดีคืนครับ และนี่คือดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ เอาเลยครับ มากันต่อครับ ในส่วนของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ
วันจันทร์
คนวันจันทร์มาเลยฮะ เป็นยังไงครับ
เริ่มที่เรื่องงานของคนวันจันทร์
โอ้โห
โอ้โห งานดีได้รับชัยชนะ
ครับ
สิ่งที่คาดหวังเอาไว้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงในไตรมาสนี้
อืม ครับ อ่า
อ่า ใครอยากได้เงิน ใครอยากได้โบนัส ใครอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ครับ
มีโอกาสสมใจนึก
อืม
การค้าการขายการลงทุนเป็นแบบดีขึ้นมากๆเลยนะคะ
อืม อืม อืม
คนวันจันทร์
ครับ สำเร็จอย่างเดียวเลย
งานดีมีแต่ความสำเร็จ
ครับ อ่ะต่อฮะ
ในส่วนของเรื่องเงินนะคะ คนวันจันทร์
ครับ
ช่วงนี้การเงินเนี่ยต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายนะคะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมรถ ค่าซ่อมบ้าน
อืม
การปรับปรุงรีโนเวทต่างๆค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวกับค่าส่วนค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าประกันชีวิตอ่าอย่างไรก็ตามวางแผนการเงินให้ดีนะคะ
ครับ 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 อะไรจ่ายมีเข้ามาแน่นอนต้องระวังนะฮะ
ในส่วนของเรื่องความรัก
จ้ะ
คนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำว่าโสดไปก่อนนะคะ ยังไม่ถึงจังหวะที่เหมาะส่วนคนมีคู่แล้วต้องระมัดระวังการมีปากมีเสียงการเข้าใจผิดกัน
ครับ อืม อืม อ่ะ
อ่ะต้องหาเวลาจีบกันหน่อยนะคะ
ครับ
เพื่อเสริมดวงความรักให้ดีขึ้นค่ะ
อ่ะ ต้องระวังนิดนึงครับ
ในส่วน ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับผม
ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าสุขภาพของท่านช่วงนี้สุขภาพดีครอบครัวดีแฮปปี้มีความสุขไม่ว่าสุขภาพกาย
อืม อืม อืม
สุขภาพใจดีวันดีคืนค่ะ
ครับ อืมอ่ะนี่คือส่วนของสุขภาพนะครับ
ในส่วนของเรื่องโชคลาภนะคะ
เป็นยังไงฮะ
ช่วงนี้เรื่องโชคลาภเนี่ยไม่โดดเด่นนะคะแล้วก็เสริมนิดนึง
ครับ
ช่วงนี้นะคะ ถ้าท่านอยากมูนะคะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะ แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับดวงวิญญาณ
ครับ
อ่ะ ทำบุญเกี่ยวกับโรง อ่า โรงพยาบาล ทำบุญเกี่ยวกับ
ครับ
อ่า บริจาคโลงศพ
อืม
อ่า ก็จะส่งผลให้ท่านเนี่ยมีโชคมีลาภดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับผมอ่ะว่ากันไปครับการเสริมดวงกับทีมวันจันทร์นะครับเนื่องจากต้องระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายนะครับรวมถึงเรื่องความรักนะฮะไปทำบุญโรงพยาบาลครับไปทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับและทำบุญใส่บาตรในวันศุกร์เสริมดวงเฮงปังแน่นอนครับเลขนำโชคคือหนึ่งเก้าหกห้าสี่ครับหนึ่งเก้าหกห้าสี่ในช่วงนี้ครับคนวันจันทร์ดวงดีครับขอให้มุ่งมั่นตั้งใจวางแผนการเงินดีๆชีวิตมีความสุขแน่นอนครับมาถึงทีมวันอังคารครับหมอตาลก็เป็นคนวันอังคารนะฮะเป็นยังไงครับหมอตาลครับดูซิ
ตื่นเต้นเหมือนกัน หนึ่งใบนะคะ โอ้โห
<laughs> ครับ
การ
เป็นไงฮะ
การงานช่วงนี้นะคะ
โอ้โห
การงานไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะทำการค้าการขายงานประจำช่วงนี้การงานติดขัดไม่ราบรื่นไม่เป็นดั่งใจหวัง
อืม อืมอืม อืมอืม
แต่ท่านก็ยังดีที่จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู
อืม
ให้เอาตัวรอดปลอดภัยไปได้
อืม อ่า
ไม่ว่าจะการค้าการขายก็อาจจะมีคู่ครองอ่า
อืม
มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ส่วนในส่วนเรื่องงานประจำก็จะมีเจ้านายอุปถัมภ์ค้ำชูให้ผ่านไปได้ค่ะไม่ต้องกังวลทำใจสบายผ่านไปได้แน่นอนเอาตัวรอดได้ค่ะ
ครับ อืม อ่ะ เอาตัวรอดได้นะไม่ต้องกังวลเลยอ่ะไปต่อครับ
เรื่องเงินนะคะ
อืม
เรื่องเงินช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่มีบุญวาสนามีเงินเก่าเงินเก็บเงินกินอยู่
อืม อืม
เรื่องต่อให้เรื่องงานไม่ดีแต่เรื่องเงินดีนะคะ เรียกได้ว่าการเงินเนี่ยอุดมสมบูรณ์ดี
อืม
ใช้เงินไม่ประมาท
ครับ
ใครที่รอผลไฟแนนซ์
อืม
กู้บ้านกู้รถอยู่ก็มีโอกาสผ่าน
อืม อืม
อ่า
จัดไปครับ
ในส่วนเรื่องความรักบ้างนะคะ
ครับ
โอ้โห ช่วงนี้ความรักต้องระมัดระวังนะคะ
ครับ
ในส่วนของคนที่มีครอบครัว
อืม
มีคู่ครองแล้วต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาเรื่องมือที่สาม
อืม อืม ครับ
จะต้อง รักกันให้มากๆใส่ใจกันให้มากๆนะคะส่วนคนโสดช่วงนี้นะคะยังไม่มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจถ้าเจอก็จะเป็นคนที่เข้ามาหลอกลวงปิ้นป้อนไม่แนะนำค่ะ
ครับ ครับ อืม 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 อ่ะ นี่คือความรักนะครับ ช่วงนี้ดูแลกันหน่อยครับ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพช่วงนี้สุขภาพดีนะคะแล้วก็มีโอกาสเดินืทางทำงานต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะคะคนวันอังคาร
จ้ะ อ ม อ่า โอ้โห วันอังคารมีเกณฑ์โกอินเตอร์นะครับ และเรื่องสุดท้ายครับ
โชคลาภนะคะโหช่วงนี้โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะช่วงนี้โชคลาภไม่โดดเด่นแต่ท่านเห็นไหมคะเป็นคนที่มีคุณทรัพย์มีทั้งทรัพย์มีทั้งบ้านมีทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะไม่ต้องกลัวไม่มีโชคลาภแต่ว่าอ่ะการเงินก็ยังดีอยู่ค่ะ
เด่นไหมจ๊ะ อ่า ครับ ครับ อ่า อ่าอ่าอ่าวันอังคาร โอเคครับวันอังคารครับ เสริมดวงครับ ไปทำบุญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาครับ ซ่อมแซมวัดวาอารามสร้างพระปฏิสังขรณ์อะไรต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีครับ เลขนำโชคคือ ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า แปด ครับ ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า แปด คือเลขนำโชคของทีมวันอังคารครับ ดวงโชคดีอยู่แล้ว เอาตัวรอดได้อยู่แล้วครับวันอังคาร วันพุธกลางวันครับ ไปกันเลยครับ
วันพุธกลางวันนะคะเริ่มที่เรื่องงานนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังงานติดขัดงานมีปัญหาการเข้าอกเข้าใจกับคู่ค้าผิด
อืม
อ่าการสื่อสารผิดพลาดต้องตรวจเช็คเอกสารให้ดีใครเป็นจัดซื้อเป็นเซลล์ทำงานเกี่ยวกับเสนอราคาต้องระมัดระวังเอกสารผิดราคาผิดคนที่ทำการค้าการขายนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเล่ห์เหลี่ยมถูกหลอกถูกโกงจากคู่ค้าได้นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม อืมอ่ะ ระวังเรื่องการเก็บเงินแล้วกันนะ ว่ากันอย่างนั้นนะฮะ เรื่องการเงินกันต่อเลย
เรื่องการเงินช่วงนี้แนะนำนะคะเสริมดวงในส่วนของเรื่องการเงินนะคะอาจจะทำบุญในส่วนของค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะจะทำให้ดวงของการดวงการเงินของท่านดียิ่งขึ้นนะคะ
ครับ อืม การเงินต้องวางแผนหน่อยนะจ๊ะ
นะคะวางแผนหน่อย
ไปกันต่อครับ
ความรักความรักแฮปปี้มีความสุขดี
ครับ อืม
ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะมีโอกาสก็ไปเดินทางท่องเที่ยวเติมหวานให้กันสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจจากการเดินทาง
ครับ ครับ ครับผม อืม ไป
สุขภาพ
เป็นยังไงฮะ
สุขภาพดี
อืม
อ่าคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมีโอกาสหายค่ะช่วงนี้ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะก็ออกกำลังกายดีทานอาหารที่มีประโยชน์ก็ทำให้ท่านสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
เรื่องโชคลาภเรื่องสุดท้ายนะคะโอเคค่ะโชคลาภมีองค์เกณฑ์โดดเด่นนะคะมีโชคมีลาภจากบ้านเลขที่จากคนใกล้ตัวนะคะช่วงนี้ค่ะ
เป็นไงฮะ ครับ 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 อ่ะ ชาววันพุธกลางวันนะครับ ไปทำบุญด้วยการถวายสังฆทานครับ และบริจาคข้าวของเครื่องใช้อาหารการกินให้กับคนยากไร้ครับ ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับทีมวันพุธกลางวัน ดวงดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะครับ และเลขนำโชคสำหรับทีมวันพุธกลางวันครับ ได้แก่หมายเลข สี่ ห้า เก้า แปด และหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขเจ็ดครับ นี่คือเลขนำโชคครับ ที่จะเสริมดวงนะครับ หรือจะเอาไป อะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> ก็ยินดีเลยนะครับก็ขอให้ทีมวันพุธกลางวันนั้นนะฮะ วางแผนดีๆครับเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับเรื่องเข้าใจผิดบ้างแต่อาจารย์โจเชื่อว่าวันพุธกลางวันเป็นคนที่มีไหวพริบดีอยู่แล้วนะครับผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ได้อย่างแน่นอนครับและนี่คือวันพุธกลางวันครับ มาถึงวันพระราหูครับและนี่คือดวงของท่านในช่วงนี้เลยครับ
เรื่องการงานนะคะ การค้าการขายดี ใครทำงานเกี่ยวกับระหว่างประเทศ
โอ้โห
โลจิสติก Import Export นะคะ
อือฮึ
งานดี
อืม
ได้ลูกค้าใหม่ ในส่วนของลูกค้าเก่านะคะ
อืม
ก็มีโอกาสที่จะติดตามเข้ามาจบอีกเหมือนเดิม
อืม อืม อ่า
ในส่วนของการ การค้าการขายสัปดาห์นี้การขายดีมาก มีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะช่วงนี้นะคะ
อืม อืม
อาจจะต้องวางแผนในส่วนเรื่องเวลาหน่อยนะคะ ระวังการงานติดขัดมีปัญหาก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือทำให้การงานผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ครับ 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 อ่ะวันพุธกลางคืนนะสำเร็จแน่นอนครับงานดีเงินดีครับ เงินดีป่ะ
รู้ได้ไง ดีจริงๆด้วยค่ะ
อ่ะต้องดีสิ
ไม่รู้รู้ได้ไง การเงินนะคะ ช่วงนี้การเงินวันพุธกลางคืนเงินดี
ครับ
ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่ามีโอกาสซื้อบ้านใหม่รีโนเวทบ้านใหม่
ครับ
หรือถอยรถใหม่
อ่า
อ่า มีโอกาส อ่า มีเงินเก็บ มีเงินก้อนรับโชคนะคะ
ครับ
เรียกได้ว่าดวงดีเลยค่ะ
อืม ต้องบอกแบบนี้ฮะที่วันพุธกลางคืนคุณมีเกณฑ์ซื้อบ้านใหม่รถใหม่เออเอาไปกันต่อเรื่องกันไป
ดวงดีจริงๆ
<laughs> ครับ
ในส่วนเรื่องความรักความรักก็ดีนะคะ
อ่า
แฮปปี้มีความสุขพากันไปทำบุญเดินทางไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะทำให้เสริมดวงชะตาความรักแน่นแฟ้นมากขึ้น
ครับ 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 อืมอืม
คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจไวๆนี้
อ่า
อ่าในส่วนเรื่องสุขภาพสุขภาพช่วงนี้สุขภาพดีนะคะ
ครับ อ่าฮะ
แต่ท่านใดที่เป็นสายดื่มสายตี้ต้องระมัดระวังการขับรถนะคะ
ครับ
อย่าดื่มอย่าตี้เยอะระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุด้วยนะจ๊ะ
อืม อืม ครับ อ่ะช่วงนี้อาจจะดีไงแบบฉลองหน่อยอ่ะว่ากัน
อืม อ่ะ ฉลองหนักเนาะ
อ่ะเรื่องสุดท้าย
โชคลาภนะคะ โอ้ย โชคลาภโดดเด่นสุดๆเลยค่ะเห็นไหมคะนี่
ครับ
โอ้โหนับเงินกันไม่หวั่นไม่ไหวนะคะถ้าใครมีเลขเด็ดอะไรก็คอมเมนต์บอกหมอตาลบ้างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
อยากจะเป็นเศรษฐีค่ะ
อ่ะ ทำบุญเสริมดวงครับดีแล้วดีอีกดียิ่งขึ้นไปครับทำบุญโรงพยาบาลครับและทำบุญด้วยการสร้างพระดวงเฮงปังดังแน่นอนครับวันพุธกลางคืนครับเลขนำโชคคือหนึ่งเจ็ดแปดห้าสี่ครับหนึ่งเจ็ดแปดห้าสี่นี่คือทีมวันพุธกลางคืนครับเป็นดวงชะตาราศีดีมีโอกาสรับทรัพย์รวยปังเฮงๆครับมาถึงทีมวันพฤหัสบดีครับและนี่คือดวงของท่านในช่วงนี้ครับ
อืม การงานนะคะ คนวันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้นะ
สัปดาห์นี้สองสัปดาห์
อ่ะ สองสัปดาห์นี้นะคะ
ว่าไป
อ่า การงานดีราบรื่นไม่ไม่มีอุปสรรคอะไรใครที่คาดหวังว่าจะได้ลูกค้ารายใหม่ที่จะทำงานใหม่ที่รองานรอผลตอบรับอยู่
ครับ อืม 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 อืม
มีโอกาสได้รับข่าวดี งานโดดเด่น
ครับ
ไม่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานประจำนะคะ
ครับ
ดีปังค่ะ
ว้า
อืม
ว
ไปต่อกันในส่วนของเรื่องการเงินนะคะการเงินช่วงนี้ต้องระมัดระวังเสียเงินเสียทองไปกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
ครับ
โรคประจำตัวหรือการซื้อประกันนะคะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์การใช้เงิน
ครับผม อ่า
ในส่วนของเรื่องความรักนะคะมันดูแลเอาใจใส่
ครับ
take care กันดีดูแลกันแบบนี้ดีอยู่แล้วนะคะก็ในส่วนของคนโสดเนาะก็มีโอกาสพบคนถูกใจจากการร่วมงานหรือการแนะ
อืม
แนะนำจากเพื่อนคนใกล้ตัวนะคะคนโสดมีโอกาสจะสละโสด
อ่ะ ครับผม จ้ะ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับ
เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะคะอ่าสุขภาพระมัดระวังในส่วนของระบบช่องท้องทางเดินอาหาร
อ่า อืม
อ่ากรดไหลย้อนนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพหน่อยความเครียดความกดดันก็ทำให้สุขภาพไม่ดีได้
ครับ ความเครียด เออ ครับ
ในส่วนของเรื่องโชคลาภนะคะช่วงนี้มีโอกาสมีโชคลาภ
ครับ ครับ
จากงานนะคะโดดเด่นจากโชคลาภจากงาน
อืม อืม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 
อ่า ในส่วนของการทำบุญเสริมดวงนะคะก็ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาอ่าเป็นเรื่องที่ดี
ครับ เรื่องงานของวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างดีครับ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของโชคชะตาสนับสนุน เขาบอกว่าเก่งอย่างเดียวต้องเฮงด้วย ดังนั้นเลยชาวพฤหัสอาจจะเฮงในเรื่องของโชคลาภครับ การทำบุญเสริมดวงครับ ทำบุญโรงพยาบาลครับ ทำบุญถวายน้ำดื่มนี่ยิ่งไหลปื้ดเลยนะฮะ แล้วก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนจำนำพรรษานะครับ เลขนำโชคคือหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกสี่ครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกสี่ นี่คือเลขนำโชคของทีมวันพฤหัสบดีเฮงปังครับผม
ค่ะ
เดินทางกันมาครับ ถึงคนวันศุกร์เขาบอกคนวันศุกร์หน้าตาดีนะครับ แต่ดวงดีหรือเปล่า
อัธยาศัยดีด้วยคุณวันศุกร์
เป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มที่เรื่องงานของคนวันศุกร์นะคะช่วงนี้การงานต้องระมัดระวังงานติดขัดงานมีปัญหา
ครับ อืม
ใครที่ลงทุนกู้ยืมมา
อืม
อ่ามาสร้างในส่วนของกิจการช่วงนี้ต้องวางแผนให้ดีนะคะ
อ่า
อ่าระมัดระวังคู่
ครับ
อ่าหุ้นส่วน
อืม
คนใกล้ตัว
อืม
ถูกหลอกถูกโกงการผิดอกผิดใจกันช่วงนี้จะคบหาใครเกี่ยวกับการงานต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ
อืม อ่า ครับ อ่าฮะ จัดไปครับ
ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้การเงินของท่านมีรายจ่ายเยอะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลงทุนหรือคนใกล้ตัว
อืม อืม ครับ ฮะ
สัปดาห์สองสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี
ครับ อืม
อ่า
อ่ะ วางแผนการเงินหน่อยแล้วกันนะฮะไปกันต่อครับเรื่องของความรักดีไม่ดีจ้า
ใช่ค่ะ ความรักช่วงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ใจตัวเอง
โอ้โห
ความเอ่อเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็จะต้อง
ครับ
control อารมณ์ตัวเองให้ดีระมัดระวังมีปัญหากับคู่ครองคนรัก
ครับ อ่า ครับ
ในส่วนของคนโสดนะคะช่วงนี้ก็แนะนำว่าโสดไปก่อนค่ะ
อืม ครับผม อ่ะ นี่คือความรักนะครับ
สุขภาพ
เป็นไงฮะคุณหมอ
สุขภาพเห็นไหมคะช่วงนี้นะคะใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะไพ่มีสองด้าน
อืม ครับ อ่าฮะ
ใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือกำลังจะศัลยกรรมนะคะช่วงนี้นะคะทำได้
ครับ ครับ
คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก็มีโอกาสหายขาดคนที่จะศัลยกรรมก็ทำได้
อืม อ่า
ถือว่าช่วงนี้ศัลยกรรมเปลี่ยนดวงด้วยนะคะ
โอ้โห
อ่าทำแล้วจะช่วยเสริมดวงให้อ่าหมดเคราะห์ร้าย
อ่า ครับ
อ่า ร้ายกลายเป็นดีค่ะใบนี้
อ่ะ แล้วต้องพูดอย่างนี้
อืม
คนวันศุกร์มีเกณฑ์ศัลยกรรมเสริมดวงรวยในช่วงนี้ทำจมูกทำปากทำตาเฮงปังแน่นอนอ่ะ
อืม ไม่ว่าจะฉีดโบท็อกเติมฟิลเลอร์ได้หมดเลยนะ
อ่ะเรื่องสุดท้ายจ้า
โชคลาภนะคะช่วงนี้ก็มีโอกาสมีโชคมีลาภจากคนใกล้ตัว
ครับ ครับ อืม
อ่าจากเพื่อนร่วมงานด้วยอ่าดูซิเพื่อนเล่นอะไรกันแล้วก็แอบดูบ้าง
อืม ครับมีเกณฑ์มีโชคนะครับเพราะฉะนั้นเลขนำโชคของทีมวันศุกร์คือหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกครับหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกนะครับการเสริมดวงครับไปทำบุญสร้างพระประธานและถวายเทียนจำนำพรรษาครับเสริมดวงให้คนวันศุกร์นั้นรวยเฮงปังตังเยอะนะครับและนี่คือทีมวันศุกร์ครับ
อืม เก้า
เอาละฮะเดินทางมาถึงคนวันเสาร์นะครับคนคนวันเสาร์บอกคนดวงแข็งฮะมาดูซิว่าดวงแข็งจริงเปล่า
เริ่มที่การงานก่อนนะคะช่วงนี้ระมัดระวังใครที่เป็นลูกจ้างมีหัวหน้างานต้องระมัดระวังการถูกเพ่งเล็งการจับผิด
ฮะ อืม ครับ
เนื่องจากว่าเราจะทำงานผิดพลาดช่วงนี้ต้องดูให้ดีเช็คให้ละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือใครทำบัญชีก็ต้องเช็คตัวเลขให้ดีส่วนคนทำการค้าการขายการลงทุนช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ
อ่า ครับผม ครับ ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวจะถูกหลอกถูกโกงอ่ะได้ได้ไม่เท่าที่หวังเอาไว้นะคะ
อ่าฮะ ครับผม อ่ะวันเสาร์ระวังหน่อย
ในส่วนของเรื่อง ในส่วนของเรื่องการเงินช่วงนี้การเงินติดขัดเงินมีปัญหาอย่าให้ใครกู้ยืมเงิน
ครับ อืม อืม ครับ อืม
หรือใครที่กำลังจะไปค้ำประกันให้คนอื่นขอร้องเลยอย่าเลยอย่าเลยช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งไปช่วยใครนะคะคนวันเสาร์
ครับ โอ้โห โคม่านะฮะคนวันเสาร์นะฮะ อ่ะต่อเลยต่อเลย
ความรักของคนวันเสาร์ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของตัวเองและคู่ครองระมัดระวังการมีปากมีเสียงกันรวมไปถึงว่าถ้าเดินทางไปไหนด้วยกันอย่าทะเลาะกันไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้คน
ครับผม ครับ อืมอืม โอ้โห ครับ ครับ
โสดแนะนำว่าโสดไปก่อน
นี่ดูกันมาสามเรื่องนะฮะงานเงินความรักนี่
ไม่ค่อยดี
อุปสรรคเยอะนะครับวางแผนกันดีๆมาลุ้นซิว่าสุขภาพกับโชคลาภเป็นยังไง
อุปสรรคเยอะ สุขภาพดีไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะสุขภาพอ่า
โอ้โห อ่ะ
happy มีความสุขดีใครที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็มีโอกาสหายขาด
ครับ ครับ
อ่าสุขภาพดี
สุขภาพดีชีวิตดีนะครับอ่ะไปกันต่อจ้าโชคลาภมีไหม
โชคลาภโดดเด่นนะคะอ่าอันนี้เสริมให้นิดนึงนะคะท่านถ้าวันคนวันเสาร์นะคะอยากมีโชคมีลาภก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาลเจ้าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง
โอ้โห ครับ อืม ครับ ครับ อ่า
อาเซียนอาแปะเห็นไหมคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาลเจ้าจีนลองไปอ่าเสี่ยงเซียมซีดูนะคะใครได้เลขอะไรก็ลองดูอ่า
ครับ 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 ผมนึกถึงนี่เลยฮะฮกลกซิ่วนะครับทีมวันเสาร์ต้องไปขอพรนะครับรวมถึงองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับเทพเจ้ากวนอูนะครับหรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
แม้กระทั่งเป็นอาอากงนะครับอากงก็คือเฮ่งเจียเนี่ยก็ไปขอพรดีทีมวันเสาร์นะครับดังนั้นเลยคนวันคนวันเสาร์ต้องสายมูหน่อยนะครับโดยเฉพาะไปขอพรนะครับเลขนำโชคคือหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกครับหนึ่งเก้าแปเจ็ดหกสอง
ใช่ช่วงนี้ต้องมูหน่อย
นะครับนี่คือทีมวันเสาร์เสริมดวงกันอีกนิดนึงครับนอกจากไปขอพร องค์ศาลเจ้าจีนแล้วนะครับอยากให้คนวันเสาร์ทำบุญด้วยการปล่อยปลาสิบตัวครับรับรองครับว่าจากร้ายกลายเป็นดีหรืออาจจะดีขึ้นไปเลยนะครับและนี่คือดวงของทีมวันเสาร์ครับและนี่คือทั้งหมดครับของดวงรายสัปดาห์ครับกับอาจารย์พาเทวดาไพ่นะครับและอาจารย์โจใช่เลยนะครับ
ค่ะ
พบกับรายการดีๆแบบนี้นะครับการทำนายดวงวิเคราะห์เจาะลึกทุกด้านนะครับติดตามพวกเราได้ทาง TikTok Facebook ไอ จี แฟนเพจอาจารย์โจไลฟ์โค้ชดูแล้วเช่นเลยครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับขอท่านโชคดีดวงดีรู้แนวทางดวงเพื่อเป็นแนวทางชีวิตไม่ใช่ดูดวงเพื่องมงายครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย